อุ้ยแม่คือว่าอีสานแม่เป็นคนบ้านใดนี่
และหนูล่ะ
ไก่กันเลยค่ะ
ที่รักสู้สู้
ที่รักสู้ๆ
ว้าย
อุ้ย
ส่วนลุงเก่งตัวปะน่ะละว่าจะเจอป่าตัว
มันบ่คือตอนเปิดรายการคีโมไว้หลายนะมันเฮ็ดบ่ได้นี่สิบ
ว้าย ว้าย แม่ รายการอะไรเงี้ยชอบกูมาจ้า
แม่ตามหาตั้งโดนแล้ว มาติดคุยอยู่บ่เหรอ
หนูติดคุยอยู่แม่
โอ้ มาลงมาลงมากระโดดลงลงน้ำพุ่น โอ้โหสูงกว่าควายอีกเราอะ โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียกว่าเป็นรายการม่วนหลายสไตล์บ้านเฮากันแล้วกันนะคะฝากทุกคนติด้ตามด้วยนะ
เย นี่ฝากด้วยนะคะ
เป็นครั้งแรกที่แม่สุได้เป็นพิธีกร
อุ้ยหนูก็คือกันอุ้ยแม่คือว่าอีสานแม่เป็นคนบ้านใดนี่
นะคะ โอ้จริงๆแม่เป็นคนโคราชจ้ะ
อุ้ย
และหนูล่ะ
ไก่กันเลยค่ะหนูอุบล
โอ้มันบ่ไกลหรอก ไกลเติบไกลเติบความเป็นอีสานมันม่วนมันสนุกมันแค่ไหนอีสานต้องมีเซิงมีซิ่งมีลำมีฟ้อน
วาย เออ เออ เออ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 เห็นไหมล่ะ
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของอีสานอย่างหนึ่ง
เสน่ห์ของอีสานเขาบอกมีแขกเนี่ยบอก
อาปะดาปะเด
อ่ะแกของหนูเลยลูก
เออแขกของหนูก็มา
อ๋อแกของหนูอ่ะ
รอเรนค่ะ
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนแม่สวัสดีค่ะ
อุ้ย อุ้ย
ทางนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
มุ้ยมากับใครอ่ะ
ไปโน้นก่อนไหนมันนี่ใครอ่ะ
อะไรแม่แม่สามีหนู
อ๋อเหรอโอ้ยโอ้ยลูกเขยสวัสดีค่ะลูกเขยสวัสดี
ใช่ ใช่เป็นลูกเนี่ยพามาสวัสดีแม่
วิคือโลเท
เออ
ถึงแม่จะสโมกไม่เก่งเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
แม่จะสปีกไม่เก่งแต่ว่าก็พอได้อยู่
เออสปีก
เออแม่ลองค่ะ
เอ
เออ
ไป่
อมอยไหมคะเมื่อเมื่อยไหมมือ
สวัสดีครับเอ่อเอ่อผมชื่อเดวิน
เออ
เดวิน
เอ่อมาจากอเมริกัน
อ๋ออเมริก
โอ้
อ่า
าเออ
ใช่ผมชอบประเทศไทยอาหาร
อ่า
ชอบผู้หญิง
อร่อย
อาหารอร่อย
อร่อย
อร่อย
แล้วผู้หญิงไทยอร่อยไหม
อ่าอุ๊ย
พี่ใหม่ชอบพี่สุด้วย
ใช่นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเอาจริงกลัวผิด
จริง กูลุ้นลุ้นนะมึงเมื่อกี้อ่ะกูลุ้นลุ้น
เพลงเพลงแม่
เออ
ในฐานะต่างชาติเขาอยากเรียนรู้วิถีไทยบ้านแบบ
ค่ะ อ่
ค่ะ
เฮาๆนะคะเราก็จัดให้อย่างสะสม
า
เคยวิ่งไล่เป็ด
ฮะ
วิ่งไล่เป็ด
อ่าไม่เขาเคยทำอาชีพเป็ดไล่ทุ่งเป็ดไล่ทุ่ง
น้ำมันหมาค่ะ
อ๋อ
ชุดอะไรเนี่ย
เริ่มภารกิจเริ่มภารกิจเริ่มภารกิจ
ภารกิจแรกคืออะไรอ่ะแม่
วานเวียงแห
แล้วเราไม่เก็บมะละกอ
เรียงแห
จับปลา
กันเหรอคะ
ยางมันยังไม่ออกลูก
จะให้เดวินเขาได้เรียนรู้วิธีการทอดแห นะเดี๋ยวเนี้ยเราแบ่งเป็นสองทีมดีไหมลูก
ค่ะ ได้
อ่าหนูจะอยู่กับใคร
ก็มีทีมแม่หนึ่งก็มึงคนเดียว
แล้วถามทำไมวะดูดิอ่ะ เขาวิ่งไปกอดกันงั้นเราก็ต้องคู่กันแล้วใหม่
มึงคน
ลูกชายลูกชายเดี๋ยวแม่ take care เอง
สองทีมอะมึงคนเดียวก็ได้
หนูมากับพี่ชายใช่ไหมพี่
ใช่
เกมกติกามันมีอยู่ว่าให้แบ่งทีมสองทีมใช่ไหมแม่
อ่า
แล้วใครที่จับปลาได้เยอะที่สุดภายในห้านาทีคือคนชนะ
ชนะแล้วเรามีรางวัลให้
ก็คือ
คุยเผือก
อุ้ยคุยเปลือกยุใส่ไหม
คุยนอนนั่นเมื่อกี้ที่
อ๋อชนะไม่มีรางวัลแต่แพ้มีทำโทษเอ
โอ้ยเนาะ
อหนูว่าเราไม่แพ้หรอกหนูทำง่ายมาก
อ่าเริ่ม
หรอ
หนูอ่ะเคยอยู่กับพี่จำลองมาสเตอร์เชฟมาก่อน
ครับ อยู่กับเขาทำไม
แล้วไงแล้วเกี่ยวกับอะไรเวียงแห
พูดเล่น มันไม่เกี่ยวไง
อยู่กับเขาทำไม
จับปลาไงเขาเป็นเซียนตกปลาเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัวเรามากับชาวมากับชาวไดหมึกหมึก
กลัวค่ะกลัวค่ะ รายการอะไรเงี้ยชอบเอากูมาจ้าง
เนี่ยไม่ต้องโม้ไม่ต้องโม้อ่ะเฮ็ดให้ดูก่อนว่าเซียนบ่เซียน
อุ้ยเอาแล้ว
อ่ะมาเริ่มเลย
พี่สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรเนาะ
สวัสดีครับผมแทนไทยครับ
ไทม์ไทย
แทนไทยครับ
อ๋อเทนไทยอุ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อ เฮ้ ไอไรเกิดซัมคืบอะไรเกิดสมอ
โอ้ them small.
yes yes อ่ะเราบอสอนอะไรเฮ็ดอยู่ผู้เดียวบัดนี้อ๋อแบบนี้
ก็ดูก็ให้ดูก็ให้ดูให้ดู
อ่าปุ๊บปุ๊บจับรวบ หนูรวบเลย อ๋อคนละอ๋อรวบแหอ่าแบบนี้ตึงๆปุ๊บศอกเขายังอยู่ปุ๊บ ระวานปั๊บ
เฮ้ย
อ่า
อ่ะลองลองดู โอ้ย มันก็ยาวโพด
เนาะเขาบอกว่าเป็นโทบเป็นโทบเป็นโทบ
โอ้ย จะโดนหน้ากูไหมเนี่ย
ฉันจะทำให้ดูว่าฉันนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอไปอยู่ตรงนู้นไกลๆหน่อย
ฉันจะพาทีมเราชนะนะ
อย่าเบี่ยงระวังโดนโหนกแม่เด้อ
ไม่โดนหรอกแม่กันแดดเขาบังอยู่ หนึ่ง สอง
ได้ด้วย
แล้วเชือกล่ะ
เอาเชือกเชือกอยู่สายล่ะเอา
เอาเสือกล่ะ อ้าว
ไหนเชือก
ลง อ่าเขาต้องไปงมนี่ลูกแล้วแหขึ้นมาปลามันจะติดเอา ว้ายลึก ใช่ใช่ค่อยๆลากมาลูกค่อยๆลากมาหนูจับจุกมันไม่งั้นเดี๋ยวเปิดแล้วปลาก็หลุดหมดสิ
โอ้นี่เด็ก
เออจับจุกมันนั่น
อุ้ย
ว้าย
ว้าย
ว้ายไม่ใช่ปลาไม่ใช่
อะไร
ตาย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 เสียชื่อหมด
ส่วนลุงเก่งตัวปะน่ะละว่าละเจอป่าตัว
มันบ่คือตอนเปิดรายการคีโมไว้หลายนะมันเฮ็ดบ่ได้นี่
เราไม่แพ้หรอกเราไม่แพ้หรอกหนูทำง่ายมาก
หรอ
พี่ใหม่ลองให้พี่ใหม่เบิ้ง
เดี๋ยวเราทำเองดีกว่าเพราะว่าให้เขาไปจับกบ
เอากูแรกกูทำอันนี้เลย
แล้วแล้วเวลาเดินอยู่
เหลือเวลาอีกกี่นาที
อีกสองนาทีลูกเอามาทางนี้มาแม่มาพี่
ก็หวานนู้เลยเปลี่ยนมุมอ่ะ
สองโอ้ย <laughs>
แล้วใครลงไปเอาแต่คือบ่ใส่เสื้อ
อ่ะเราไม่ใส่
เจ้าก็ลงก็เปียกแล้วก็เปียกอีก
เอาลงไปเอาปะ
ไป
ไปไป
มันมีใบบ่นี่
บอบอ
ไปไปไป
เฮ้ย
ได้ได้ปลาได้เลยเอานี้มาลองเลยเอามาลองปลาเลยมีแน่กูว่ามีตัวหนึ่งแหละ
ไม่ได้จริง
จริงปะเนี่ย
ได้ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่ได้จริง
ไหนอะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เรียกเจ้าของเรียกเจ้าของสวนมาหว่านให้ดูเลยตรงนี้
ไม่มี เออเขาเขาตั๋วเราค่ะ
ตัวนะ
ไหนพี่ต้องทำให้หนูดูรอบนึงดิ
ทำได้ก็เนี่ย
ทำได้ก็ได้กินแค่นั้นแหละเธอก็ชนะไปพวกฉันก็ชนะ
ว้า
ว้ายอ่ะแล้วพี่ไม่เอาเชือกอ่ะ
ย ก็ไม่ต้อง
อ๋อลงเลย
ไม่ต้องอ่าม้าม่วงลงไป
สู้สู้
ชอบ
เอาไป
อยากสร้าง อยากสร้างบ้านในสวนน้ำอุ้ยอุ้ยทุกรอบอ่ะ
มันโดน
จริงปะเนี่ย
ได้ก็ได้ก็ไม่เสียชื่อ
บ่อเนี้ยมีตัวเท่านี้แล้วมีหนึ่งตัวกินอิ่มไหมเนี่ย
แบ่งกันห้าคนก็อิ่มจะตายห่าแล้วเนี่ย
ถึงจะตัวเล็กแต่เขาก็ยังได้เด้อลูก
เออ
สรุปว่าทีมนี้ได้หนึ่งตัวนะคะได้ปลาตะเพียนตัวเล็กๆจิ๋วหลิวนิดเดียว
อ้าว แต่เราได้
เออแต่ก็ได้อ่ะ
วิอะไรใน mini heart แย่
ต่อไปเป็นทีมของแม่นะ
ค่ะค่ะ
ทีมมาดูดิว่าฝีมือลูกสาวพี่ใหญ่เทียนจะเป็นไง
เออ
เดวิลเราลุยสู้
เดวิน
เดวิลเอ้ยไม่ใช่เดวิลเดวิล sorry
Definitely. It's okay.
เดวิด
sorry
Call me Pat. It's okay. Patrick.
แพท
แพทโอเคแพทดีกว่าเรียกแพทริกดีกว่าง่ายกว่า
แพทริก
โอ้ยเฮงยาก
เออไปเรียกเขาเดวิลเลยกูเดวิลพาร์ท
ร้องแค่เพลงกับเป็นกรรมการบาดแผลไม่เป็นหรอกคนอะไรสวยขนาดนี้
แม่ใส่เชือกก่อนไหม
หนูมองไม่เลยไม่ไม่ใช่ดาราเลยอ่ะ
ลูกชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกมันจะไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็หวานโดนโดน
ที่รักที่รักสู้สู้
โดน
ที่รักสู้ๆ
ว้าย
ดูนะ
ไอไม่ยอมนะ
ไม่เป็นไรที่รักที่รักจ๋าลงไปเอาให้แม่ได้เอาไหมอันนี้ถือว่าฟ้าด้วยลูกนะมัน
ที่รักไปไป
เอี่ยง
มันเกี่ยวก้อยแม่ซื้อๆเมื่อกี้มันเกี่ยวมือ
One two three four five six seven eight
มันชอบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปแค่นั้นแล้วได้ปลาใหญ่มาแล้วแม่ฮาเลยนะเว้ย
ไม่มี ผมมี
ถ้า
สงสารพี่ก็เนาะคิ้วขมวดแล้วน่ะ
ถ้าแพทริกเขาทำได้ดีกว่าพวกเราเราก็ต้องไปเรียนรู้จากเขาเลยนะ
ไว้เราก็ต้องอายสิแม่
โอเค are you ready?
Ready?
เป็นกำลังใจอะสู้สู้แพทริกสู้สู้
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
Are you ready?
สาม
สาม
ว้ายก็ทำกลางอยู่นะแหลงไปแล้วจะมายืนตบนี่ มายืนมายืนเห็นอย่างละ please sir please sir ขอกำลังใจหน่อยเราขอกำลังใจ
Please.
ไอจะเหวอยู่
Please help me.
เย่โอเค You
Let's go together.
อ่ะ
นะ
Oh.
Have nothing เพื่อความยุติธรรมนะคะผู้ช่วยเขาจะช่วยทั้งสองฝ่ายเพราะเมื่อสักครู่นี้ก็ช่วยทางนั้นไปแล้วครั้งหนึ่ง
มาค่ะคำเฮียค่ะคาเมด้า ฉันไม่ลงแล้วนะเธอลงเลย ตรงนี้ฉันกลัว ค่ะคุณกิติคะดิฉันได้มาลงพื้นที่จริงๆแล้วค่ะวันนี้นะคะลูกชายของนายกำพลนะคะนายกำพลเขาเป็นเจ้าของสวนนะคะและวันนี้เขาจะพามาให้ลูกน้องเขาพามาสาธิตการหว่านแหและวันนี้ทุกคนเลยมาดูแล้วก็หว่านเลย
โอ้บ่กลางบ่กลางอันท้าย
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีแรงนั้น
ไม่ได้เลย
ว้า
สองตัวมา
โอ้ยได้จริง
เขาจะให้เราชนะ
โอ้ย
แพทริกมาเย้ ตึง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 ปั๊บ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  ได้สองตัว
Sorry.
ใครอยู่ในน้ำมาขึ้นมาเลยนะค่ะไปปล่อยไว้อะ อย่างแม่ก็ได้หลายเท
มันยุติธรรมที่สุดแล้วก็เราคนละครั้งแล้วก็ผู้ช่วยคนละครั้งเรียบร้อยเอาเป็นว่าทีมแม่
เราชนะ
วีวินเย้
ภารกิจต่อไปหนูบอกเลยว่าทีมหนูชนะแน่ธรรมดามากกับการจับกบภารกิจต่อไปเนี่ย
อย่างนี้นะก็คือเราจะให้คนนึงจับ
ค่ะ
คนนึงลงจับกบอีกคนนึงถือตะข้องถือถือที่ใส่อ่าให้จับคนเดียวนะ
อ๋อ ค่ะไปจับเวลาห้านาทีเหมือนเดิม อุ้ยเธอตัวใหญ่มาก
หัวกบเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่เล็กแล้วโอเค เบิก
เบิกอุปกรณ์
จับ ทำไมอยู่ไกลยังอาไม
ค่ะอยู่
โกเลยยูโก
แลมบิดเข้าสู่หัวใจขันชนก
วิดฟ็อก
โอเค you go in
Go in first.
โอเคจ้ะ
Yes
แม่
โอเคจ้ะทำไมอ่ะ
มันจะมันจะกระโดดขึ้นมา
ไม่เขามีตะข่ายคุมโลก
อูตัวใหญ่มากกินขาปะเนี่ย
เขาก็น่ารักเนอะเขาจะจับเธอ สิบ
แม่ไม่รอมา
จับจับ
ได้
อันนี้ของ ของไง วันนี้วันนี้ม่อนเก่งนะโอ้ยเก่ง
ten unit นะ
เจ้าตัวมันใหญ่โพด
มันใหญ่โพด
ไม่ต้องเอาถึงสิบหรอกลูก โอเค
โปรดิวเซอร์ลงมาทำ
ก็สวย โอ้ย
เย้
ถังมาแล้วมันโดดออก มันกระโดดออก sorry
I have to transfer.
มันกระโดดกบกระโดดออกจ่อย
สามมันโดน
มันออกแล้วช่วยได้ช่วยพอหนูพอแล้วลูกพอ เฮ้ยไม่เอา
อะไรวะ เฮ้ยจะไปเก็บพริกทำไมน่ะ
อย่านะแม่เพี้ยงจริงด้วยแม่ไม่
น้องจะน่ารักเนาะพี่เนาะ น่ารักมากโซคิว
โอเคสรุปเมื่อกี้ทีมแม่ได้ห้าตัวนะ
ไป
Zuzu.
มันจะโอ้ย
Zuzu.
มันจะโดด
อ้าว
โอ้
อย่าย้อน
หนึ่งตัว
เก่งมาก
ปิด
เออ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 
อยู่ใกล้ๆแล้วแล้วมันปิดหนึ่งสองสาม
กรีดนิ้วยิ่งกว่า
ว้าว
เออ
เข้ามาเข้ามา
มันไม่เลยอะ
เข้ามาสิ
มันวิธีจับคือจับตรงสันหลังเขาค่ะเพราะหนูเคยเพาะขาย
สันหลัง
ตีนคมมาก
ขาไอ้เล็บมันคมไง
คาถาอัญเชิญ ว้าวอีหล่าคำแพงจะหนี
ห้าสี่สา
ไม่ไม่ไม่แน่ใจอย่าไปจับมันสิ
ม สอง โอ้ได้หกตัว
อุ้ย
วันนี้
สรุปแล้วภารกิจนะเราชนะคนละอย่าง
ใช่คนละหนึ่งหนึ่งเสมอแต่ว่าวันนี้วิเราจะทำอะไรกินกันอ่ะแม่เรามาถึงแบบขนาดนี้เราจับวัตถุดิบแล้วขนาดนี้
จากคนละหนึ่งแสดง ปลาได้แล้วกบได้แล้วเดี๋ยวแม่จะพาเขาคั่วเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดแม่สิชอบฝีมือเอง
ว้าย ว้ายอยากกินฝีมือแม่สูอีหลี
มันอย่างเราก็ดีใจนะมือจะได้กินข้าว
คือเมนูวันนี้เป็นกุ้ง
กุ้งแม่น้ำเนาะมาอยุธยาโอ
ใช่
ไม่
เค
เราจับปลาจับกบแต่เราจะทำเมนูกุ้งอันนี้เขาบีบมา
เออ
อ๋อเหรอ
เพราะเราอยู่อยุธยาจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นแม่น้ำทะเลเผาค่ะทุกคนค่ะ
อ๋อ ไปดูแล้วกันว่าเป็นอะไรนะคะโอเค
ไปดูค่ะเย้ ว้ายอยู่อยู่เบิร์นบาวนะไม่คิว
โอเค
ไม่คิวคิวมึงกันนะ
โอเค
ร้อนจริง
เมนูแรกที่เราจะทำวันนี้นะเมื่อกี้เราได้ปลามาใช่ไหม
เย้ ใช่ค่ะแม่
เออแล้วเสกแป๊บเป็นปลาคอทันที
โอ้ยถ้าแต่ปลาคอตัวหนึ่งเด้
วันนี้แม่จะทำมกหม้อ
มกหม้อ
ห่อหมกอะเหมือนห่อหมกอะแต่ว่าไม่ไม่ต้องไปห่อ
อ๋อแต่ทำในหม้อ โอ
ใช่ทำในหม้อนะคะ
้
แม่อะไรคะ
เอาให้
หนูเห็นแต่ถังชมพูแม่ ไหน
เอาอะไรคะ
ว้ายอะไรอ่ะแม่ไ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 ม่
อันเนี้ยคือสูตรเด็ดของสาวโคราชเลย
พริกแกงโคราชลูก
อืม
เราก็ใส่พริกแกงไปนะลูกนะ กินเผ็ดได้ไหมกินเผ็ดได้ไหมลูก
สตรอเบอรี่มรกตได้เลย ค่ะ
You can eat
Yeah
Hot
spicy
little bit
and spicy
ไหม spicy นะ
ชอบแพะ
you like yes
เออชอบแบบเออ
ชอบเผ็ดแม่จะใส่นี่ไปเลยนะคะ ก็คือสูตรแบบโคราชนะ
เมื่อกี้ชอบแพะ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องเติมน้ำนิดหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเค
หมกเนี่ยเขาจะไม่ใช้น้ำเยอะ
อุ้ยหอมจังเลยอะแม่
Bless you.
พริกแกงมันหอมมากเลยอะ
หนูเอาไอ้นี่มาหน่อไม้หน่อ
อะไรแม่
เฮ็ดผู้เดียวเลย
ไม้มีหน่อ
หน่อ
แหละ
ไม้ไหม
ไม้นะคะ bamboo
Bamboo.
yes
คืออะไรอ่ะ
หน่อไม้ฝรั่ง
Chop.
หนูขอแป้งข้าวเหนียวละลายน้ำมา
นี่ค่ะแม่
โอ้
โอ้โห
ย
ตำให้หน่อย
มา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 
ให้ป้าถิก ตำ
Oh, my time.
โอเค
ใช่
Okay.
อยู่อ่ะยอกยอกโป๊กอยู่บทมากอยู่อยู่ร่อนดิอยู่ชีแบบ yeah
Like, like, like that.
อยู่ว้าวไอโอ้ย I like I like very คนหยังจะเป็นเกิดมาหลุบรอหลุบหยังเนาะ
ทำไมทีมงานเขียนชื่ออะที่ไวเลตว่าฝรั่ง
ติดไมค์ไวเลสอ่ะ
เขามีชื่อนะคะ
เขาเขาไม่ใช่มะม่วงไง
เออ เขาชื่อ The Matrix นะคะ Thank you รส
แต่เราจะ ใส่แล้วห้ามคนนะลูก
อุ้ย
ค่ะ
ใหม่ห้ามมาคนนะ
ร้อนร้อนร้อนอุ้ยไม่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 
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่ไม่ ที่มันจะซับ
มาช่วยแม่นะแม่เนี่ยทั้งจามทั้งไอมึงมาเช็ดให้แม่นะ มึงมาเช็ดให้แม่นะเอาน้ำเทใส่ไว้ โอเคเอามาเทเลย
เทเลยเทเลย
ระหว่างรอ
เราก็มาเตรียม
เตรียมเสียงให้แม่ร้องเพลงดีกว่า
เออ
เพลงอะไรแล้วบอก เอฟ ซี โอ้โห
หัดเชย
ไม่ใช่
กลับไปถ้าเมีย
อ่ากลับไปทำเมียใช่เมื่อกี้
ในแม่ลองขึ้นแม่ขึ้น
กลับไปทำเมียเธอดูเสียก่อน
Wow.
ฝรั่งยังว้าว
ว้าว
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะต้องเป็นน้ำปลาร้าสุนารีท่าน
ว้าว
อ๋อ
มันเนาะ เราจะต้องใส่ปลาร้าเยอะหน่อยเพื่อที่เพราะ ให้มันได้
อันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยมีน้ำปลาร้าเขาใส่ผงชูรสมาแล้ว
ใช่
เฮ้ย
ปลาร้าหอมมาก
ไม่หวานไม่หวาน
ลูกค้ารอแล้วแม่มา
ไม
ลูกค้ายืนรอ่เต็มหน้าร้านเลยเนี่ย
ใส่ผักชีลาว
จีลาวนะคะ
อร่อยมาก
เลิศเลิศเลิศ
ไม่อร่อยมาก
แล้วก็ใบแมงลักนะคะ
ว้าว อุ๊ย พริกกะเหรี่ยง
ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ
นี่นะคะ
เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะเอาไปอบอีกสามนาทีนะคะ
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราต้องการแบบมีเดียมแร
หนึ่งเมนู
มันสุกแล้ว
นี่นะคะเมนูแรกนะคะ
เย้
ค่ะ
หมกปลาช่อนบายแม่สุนารีค่ะเออ อ่ะเมื่อกี้ได้อะไรมากบเราจะทำอะไรคะแม่
ผัด ผัดกะเพรากบแบบโคราช
อ่าอุยสไลด์ได้
โอเคเราก็จะใช้พริกแกงอันเดิมนะคะ
พี่แกงกันเดินใส่น้ำมันไหมคะ
ใส่ที่ลูกมาน้ำมันเทไปเลย
โอ้อันนี้น้ำกระเทียมดอง
ออจ้ะออเลยโอเคจ้ะ พริกแซ่บมากบอกก่อน ก็ใส่นิดหนึ่งแม่จะ
มันอร่อยอ่ะเมื่อกี้ขนาดนี้ก็อร่อยอันนี้แบบสูตรใหม่ล่าสุด
Yes, it's one thing and on and all vegetable.
ระหว่างรอกบแม่จะใส่เครื่องไปเลย
ใช่ชูรสหนึ่งช้อนเต็มเต็มสองช้อนเต็มเต็ม
อันนี้ อันนี้ชูรสนะคะ
เอ อไอ้ก็ชูรสอีกแต่แค่คนละถ้วย
ก็ น้ำตาลอันนี้น้ำตาลนี่เลยเลย
อ๋อ
โอเคเรียบร้
เย
อย
้
อ่ะไปกินกันแล้วไปกินกัน
ไปกินกันเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อพูดเด้อเด้อ
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
โอ้โห คุณแม่ค่ะ
เสิร์ฟข้าวค่ะ
โอ้อาหารน่ารับประทานมากกับบรรยากาศที่ดูแบบว่า
มาก
ไม่คุ้นชินแต่สวยงามมากๆและฉันแอบทอดไข่ไปให้ด้วย
จริง หรือว่าจะไปอ่ะ วาย
อาเพื่อตัดเผ็ดให้กับนี่
นี่
เอาเนื้อเนื้อให้น้องนะพวกเราก็กินก้างกินเกิ้งไปก็แล้วกัน
ใช่ ใช่ กินกินก้างอะไรแคลเซียมแคลอะไรปักคงปักคออะไรก็ให้แมวมากวัดคออะไร
เห็นบอกว่าอยากเป็นกบอยากเป็นเจ้าหญิงอยากเป็นอะไร
เออว่าแม่จูบไหม
อืม
อะไร
แม่ลองจูบกบไหม
อันนั้นมันนิยายเรื่องจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอก
กบตัวใหญ่มากจะบ้า
ฟังนะมันจะกระโดดนะหนึ่งสองสาม
เฮ
โอ้ย้
ย
นี่
อุ้ย
เฮ้ย
โหหาเรื่องให้เขาเนี่ย ซี จี ตัดแรงมากเลย
ก็ อี พี แรกก็ทำไปสิ
ลองลองตีไปข้างหลังแล้วมันจะกระเด้งกลับมาไหม
หนึ่งสอง
สองวุบวุบเฮ้ย ไม่เล่นนะคะ
ไม่เล่นนะคะคุณยังลงน้ำกี่รอบอ่ะมาเดี๋ยวจูบกันนะหนึ่งสองสาม
เอ้า
อ้าวแม่ใช่ว่าแม่บ่จูบกบใช่ว่าแม่ย่านกบแม่ขึ้นมาอยู่นี่
แม่ชอบลอง
อุ้ยหนูมาตามหาเจ้าหญิงเพื่อไปเหตุภารกิจป้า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 
ไปโอเคไป
ภารกิจอันนี้เขาเป็นคำถามจากทางบ้าน
ภารกิจอย่าง คำถามจากทางบ้าน
แม่หนูลวงเลยบอก
ร่วงรอด
ว้าว บ่เป็นโง่ จริงหรือไม่ที่คุณปีนต้นผักขะแยงเองไม่ใช่บ่แม่น
ว้า
ฉายาธิดาท้าแดดฉายานี้ได้มายังไงคะ
โอ้ยโล่งอกตอบได้อยู่คือแม่น่ะเป็นคนที่แบบไม่กลัวแดดเราเป็นลูกชาวนานะแม่ไม่กลัวแดดไปลูกยอดข้าวโพดไปนู่นนี่นั่นทำกิจกรรมกลางแดดโดยที่บ่ยานแดดอย่างเลยไม่กลัวแดดแล้วโคราชแดดสี่สิบสามองศา
ว้าย โอ้ย ป้า
แม่ไม่ทาครีมไม่ทากันแดดไม่ใดๆทั้งสิ้นมันหน้ามันโหนกมาก
ออกไปลุย
แม่ลุยเลยแม่บ่ย่านเด้คิดว่าตัวเองแน่แม่ลืมไปว่าตัวเองไม่ได้เฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเดียวตัวเองยังทำงานในวงการคติประจำใจเราเนี่ยคือแบบ
โอ้ อ๋อ ค่ะ
เราจะไม่เบียดเบียนใครแม่ขอล่วงเลยบ่
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แม่ไม่ได้ล่วงมาโดนละ
อุ๊ย
สองปีปลายละ
ว้าย
มันยังคือกลมๆอื้ออื้อ
เปลี่ยนกันจับที่ละสั
เอามาเนี่ยมามองมามองน้ำกันแอ๊ะ
ว้า
นี่ค่ะครีม Minus Twenty ค่ะ
Minus Twenty
อันนี้คือคำตอบของแม่ทั้งหมดนะก็ไปเจอครีมตัวที่น้องแอนซีเรียมเป็นพรีเซนเตอร์บอกเลยว่าเปิดกระปุกมาหนูจ๋า
ค่ะ อุ้ยหนูอยากเห็น
เนี่ยครีมมันต้องอย่างนี้สิมันเข้มข้นมากไม่เหนอะหนะไม่เหนียวหน้าเขาใส่ส่วนผสมของสารสกัดทองคำ
อ๋อ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อันที่หนูเห็นนี่ก็คือทองคำใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยหน้าที่เป็นเกล็ดทองอยู่เนี่ยโลกจะช่วยให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้นถ้าคืนแรกตื่นเช้ามาเรารู้สึกเลยหน้าที่เราแห้งกร้านที่เวลาลงลงพื้นแล้วมันร้าวอ่ะพอตื่นเช้ามารู้สึกเลยหน้ามันชุ่มชื้นเลยมันก็รู้สึกดีมากเลยพอสักสองอาทิตย์มาเฮ้ยเหมือนผิวเราฟูขึ้น
อืม ค่ะ แม่ก็บอก อืม ค่ะ ค่ะ
มันอิ่มน้ำมากขึ้นแล้วไอ้รอยลึกๆมันเริ่มเฮ้ยมันเริ่มจางลงนะมันเริ่มจางลงเรื่อยๆแต่พอเดือนหนึ่งนี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้าเรากระจ่างใสมากขึ้นนะคะตอนนี้แม่ใช้มาเกือบปีแล้วการแต่งหน้ามันก็ง่ายขึ้นลองมันกินรองพื้นปล่อยหน้าสดได้
มันจาง อืม ปล่อยน้ำสดได้
แม่ปล่อยหน้าสดได้เลยไม่ต้องไปแต่งหน้าปิดบังใดๆทั้งสิ้นวันนี้พี่สุมีโปรพิเศษพิเศษมาฝากทุกคนนะคะเรียกว่าจัดใหญ่ให้คุ้มๆไปเลยนะคะก่อนอื่นโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก่อนค่ะโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
อืม ค่ะ ว้าย
ไลน์ แอด แอด ไมนัท twenty โปรโมชั่นวันนี้นะคะคุณจะได้รับนะคะ Minus Twenty กระปุกใหญ่หนึ่งนะคะ
ว้าย
แล้วก็นี่ค่ะเซรั่มของ Minus Twenty อีกสองขวดด้วยกันนะคะเซรั่มตัวนี้เขาเรียกว่าเซรั่มหน้าเด็กลูกจ๋า
เชื่อลำนาเด็ก
ใช้คู่กันโอ้โห ต้องบอกว่า
เพิ่มไปอีก
มันสุดๆสามชิ้นนี้นะคะจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ว้าย
ตกชิ้นละหกร้อยกว่าบาทเองส่งฟรีทั่วประเทศค่ะทุกคนรับบัตรเครดิตนะคะเก็บเงินปลายทางได้ของถึงมือแล้วค่อยจ่ายนะคะ
ว้าย
แจ้งแอดมินว่าขอโปรพี่สุม่วนหลายนะจะได้รู้ว่ามาจากรายการของเราโทรเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะย้ำเบอร์ค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
อ่าใช่โอ้พี่สุ
ไลน์ แอดไมนัท twenty รับรองสวยแน่นอนโอ้โหโอ้
ค่ะ
สวยก็แม่นะลูกน้อง
โอ้ยแม่ก็สวยโพด
วันนี้ม่วนหลายสไตล์บ้านเฮาอี
ใช่
พี แรก
หนูว่าสนุกสนุกแต่ว่าจะเหนือสิ่งอื่นใดเราถามแขกดีกว่า
อันดับแรกเลยนะคืออย่างที่บอกบอกใครบอกคนดูและทุกคนตรงนี้
บอกคนดูและทุกคนตรงนี้เออ
ถูกไหม ว่าบรรยากาศแบบนี้มันไม่ได้หาดูง่ายๆบางคนรู้สึกว่าไม่มีเวลาที่จะไปแค่เปิดช่องนี้ก็เจออะไรแบบนี้
อ่า
กิจกรรมอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดี
ค่ะ
เพราะไม่กล้าแต่ก็ปล่อยให้น้องทำแม่ทำอะไรอย่างนี้เออก็ถือว่าทำใจค่ะเพราะว่ามันหนีความเมืองอ่ะเธอมาเจอคิวามแบบอะไรอย่างเงี้ยใช
ใช่ จร ง มันมี่ทั้งอะไรให้ทำแบบเยอะแยะไปหมดและอาหารอย่างเงี้ยเออแต่วันนี้เราทำเองไปจับเองแล้วเอามาทำกินเองอีก
กิจกรรมนั่นนี่อืม
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของอีสานอย่างหนึ่ง
เสน่ห์ของอีสาน
วิถีไทยบ้านแบบ
ค่ะ อ่
ค่ะ
เฮาๆนะคะ
าลูกค้าเขาโหลดเด้อโดดน้ำปะนี่ต่อไปอย่าเฮ็ดอีหยัง
ป้ามา ลูกค้าเข้ามาเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนจ๋า
เข้ามาได้หมดอ่ะยินดีนะคะเพราะว่าทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะพี่จะให้หนูดำน้ำหนูก็จะดำลงไปให้ลึกที่สุดพี่จะให้หนูขี่ควายหนูจะตีก้นให้มันวิ่งเร็วที่สุด
อืมมึงพูดแล้วนะ
ขอให้ลูกค้าเขาแต่ถ้าหนูจะไปอ่ะหนูไม่ไปคนเดียวหรอกหนูต้องมีแม่สุไปด้วย
มึงพูดแล้วนะคะ เออ
<laughs> นะแล้วก็รอเรนอาจจะมี
ไม่มีค่ะ
<laughs> มาอีกแน่
เออ
Powerpuff GAY ครบแก๊ง
เฮ้ย
พัทยาไดหมึก เออ
พูดแล้วนะโชคดีแล้วเนี่ยมีเพจแยก
เออ แต่มีมึงในนั้นค่ะ
ร้านครัวลุงลุงเก่งนะ
ค่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
จี
เขาปิดเฉพาะวันพุธนะเขาเปิดนะคะตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่ม
วาย
เออ คนจะได้ซึมซับบรรยากาศตั้งแต่เช้า
จริง ตั้งแต่เช้าเลย
ยันตะวันแบบว่าเรียกว่าตกดินเออ
รับ
ยังไงก็ฝากติดตามรายการ
ค่ะ
ม่วนหลายสไตล์บ้านเฮานะคะอันนี้เป็น
ใช่แล้วค่ะ
อี พีแรกเดี๋ยวเราจะมี อี พี ต่อๆไปนะคะทาง My Channel Official นะจ๊ะ
ใช่ My Channel นะคะ เออ
อุ้ยแต่ใครเข้ามาดูก็ต้องกดแต่งกดไลค์กด
ทุกคน
ใช่
แชร์กด subscribe กับเขาด้วยนะคะ
ใช่เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะอุ้ยแม่วันหลังเราไปไปบ้านเราไหมเหมือนบ้านแม่ที่อยู่โคราชแล้วบ้านหนูอยู่อุบลอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ไป
สลับกันไปแม่
แต่แต่ต้องคนละ อี พี นะลูก
สูบปลาไหมบ้านหนูมีสระปลาอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
บ้านหนูมีสระปลาอย่างเงี้ยสูบปลาไหมแม่
ลักษณะนางจะหลอกให้เราไปช่วยสูบปลา ช่วยจับ
ฝากทุกคนฝากติดตามด้วยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณแพทริกด้วยนะคะมาเป็นเกรสให้เราขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณแพทริกนะคะ หนูได้ยินหนูแพนทีนแพนทีนตลอดเลยแล้วก็ขอบคุณคุณบารอนนะคะไม่
ก็รอก่อนที่กำลังขอบคุณ
ขอบคุณคุณลอเรนด้วยนะคะ
ค่ะแม่ค่ะ
ที่มาเจิม อี พี แรกให้เราโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามได้จ้าขอบคุณทุกคนนะ
อ่ะแม่ลอง
You like a fish?
อืม
Oh, หิวหิว
หิวหิว
ซาซิมิญี่ปุ่น you know อ่ะโอมากาเสะ
Oh, okay.
ปลาดิบปลาดิบ
<laughs>